แอบรักผี ผมเป็นคนเห็นผี เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว และก็รู้ว่าควรจะอยู่อย่างไรให้ตัวเองไม่ต้องเดือดร้อนเพราะผี จากประสบการณ์ ถ้าเราเห็นผีแล้วทำกระตกกระตากให้ผีรู้ว่าเราเห็น เรื่องเดือดร้อนจะตามมา นั่นคือผีบางตัวอาจจะโกรธแค้นใครสักคนมาอยู่แล้ว หาที่ลงไม่ได้เพราะไม่มีใครเห็น เพราะฉะนั้นใครเห็นมันมันก็เล่นคนนั้นเลย ผีบางตัวมีความทุกข์ต้องการให้ช่วย บอกใครก็ไม่ได้ยิน พอรู้ว่าเราได้ยิน ก็เลยมาขอร้องให้เราทำนั่นทำนี่ให้ พอผีตัวอื่นรู้เรื่องก็เลยตามมาขอกันเป็นขบวน พอผมเริ่มโตขึ้นมา ผมเลยแก้ปัญหานี้ด้วยการแกล้งมึน แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นผีพวกนี้ไปซะเลย ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหน บางตัวนี่ผมเกรงจนมือเท้าเย็น ตัวสั่น เพราะน่ากลัวมาก ก็แหม การที่ผมเห็นผีบ่อยๆ ไม่ได้หมายความว่าไม่กลัวนะครับ ผมทำอย่างนี้มาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ย้ายเข้ามาเรียนม.ปลาย ที่โรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง อย่างที่บอก ก่อนหน้านี้ผมฝืนตนจนแทบจะเรียกได้ว่าเซียนแล้วกับการแกล้งไม่เห็นผี แต่พอมาเจอผีตัวนี้ ดันไม่เหมือนผีอื่นๆที่ผมเคยเจอมา เพราะเขามองผมไม่เห็น ไม่ว่าผมจะพยายามทำอย่างไรก็ตาม ตั้งแต่วันแรกที่มาเรียนที่นี่ ผมสะดุ้งกลางคาบเรียนเพราะได้ยินเสียงสะอื้นของหญิงสาวที่ฟังดูเศร้าสร้อยน่าสงสารอย่างยิ่ง ผมรู้ทันทีว่าผีแน่ เพราะได้ยินอยู่คนเดียว ไม่มีใครอื่นมีท่าทีว่าได้ยินด้วย หางตาผมมองเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวไปมาที่มุมห้อง ตามกฎของผมที่ตั้งใจคือห้ามให้ผีรู้ว่าผมเห็น แต่ด้วยเสียงสะอื้นหวานๆเศร้าๆ ทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะแอบมองเธอ ผมแกล้งหันตัวและหรี่ตามองไปตรงมุมห้อง ตำแหน่งที่มาของเสียง และก็พบว่าไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเพราะเธอกำลังก้มหน้ากอดเข่าร้องไห้ โดยไม่สนใจสิ่งอื่นอยู่แล้ว ผมแอบมองอยู่จนกระทั่งเธอเงยหน้าขึ้น ผีสาวตนนี้เป็นเด็กสาวหน้าตาน่ารัก ใส่ชุดพละ ผมเป็นลอนสีน้ำตาลยาวรวบไว้กลางหลัง เธอใส่แว่นตากรอบเล็กๆ หน้าตาหมวยๆ จิ้มลิ้ม ผิวขาว ไม่ใช่ขาวซีดแบบผี แต่ขาวสวยเปล่งปลั่งอย่างคนสุขภาพดี น้อยผีนักที่ผมจะเห็นว่าคงสภาพที่ดีก่อนตายไว้ได้แบบนี้ บอกตรงๆว่าผมแอบใจเต้นตุ้มๆต่อมๆ ชอบเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น วันนั้นเธอเอาแต่ร้องไห้ทั้งวัน ก่อนที่จะค่อยๆเดินไปที่ระเบียงนอกหน้าต่าง แล้วเอาผ้าพันคอมาผูกกับราวระเบียงด้านบน และแขวนคอตายไป นี่เป็นผีตัวแรก ตัวแรกจริงๆที่ผมอยากมองเห็น ผมอยากปลอบใจ อยากพูดคุยอะไรกับเธอได้บ้าง แต่ดูเหมือนเธอไม่รับรู้การมีอยู่ของผมบ้างเลย บางครั้งในช่วงกลางวัน ถ้าโชคดี ผมจะเห็นเธอเดินไปเดินมาทำกิจวัตรประจำวันซ้ำไปมาอยู่ในห้อง น่าจะเป็นสิ่งที่เธอเคยทำตอนมีชีวิตอยู่ อ่านหนังสือเรียนคุยโทรศัพท์ที่โต๊ะ บางครั้งผมแอบไปนั่งใกล้ๆเธอ มองปากของเธอขยับเหมือนกำลังคุยกับใคร แล้วผมก็คุยตอบ มโนเอาว่าเรากำลังคุยกันอยู่ ผมเห็นใบหน้าของเธอตอนที่หัวเราะ ตาหยีแก้มยุ้ย น่ารักเหลือเกิน ใครนะ ช่างทำร้ายเธอให้เจ็บช้ำน้ำใจถึงขนาดคิดฆ่าตัวตายได้ ทุกวันโดยเฉพาะเวลาไม่มีคน ผมเฝ้ามองเธอนั่งกอดเข่าร้องไห้ บางทีก็ไปนั่งข้างๆ พยายามโอบไหล่ปลอบใจ แต่ก็เช่นเคยที่เธอไม่รับรู้ และลุกขึ้นตอนเย็นเพื่อตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีที่สิ้นสุด ผมรู้ว่าคนที่ฆ่าตัวตายเป็นกรรมหนัก ไม่รู้ว่าเธอต้องวนเวียนแบบนี้อีกนานเท่าไหร่ และทรมานมานานแค่ไหนแล้ว ผมเลยพยายามไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเธอ อย่างน้อยเพื่อให้เธอหมดกรรมเร็วขึ้น และยังพยายามหาวิธีที่จะติดต่อพูดกับเธอให้ได้ แม้จะรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วก็ตาม จนกระทั่งผมได้ดูหนังเรื่องหนึ่งที่ตัวเอกสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ ตอนที่ใกล้ตาย แล้วก็อยู่ในที่ที่ผีเคยตายพอดี ผมเลยเก็ตวิธีนี้ขึ้นมา เย็นวันนั้นผมรอจนกระทั่งโรงเรียนเลิก พวกที่ทำเวรออกไปหมดแล้ว ผมปิดประตู ล็อกห้อง เธอกำลังจะเดินไปฆ่าตัวตาย แล้วผมก็เอาเชือกคล้องราวเพื่อแขวนคอตัวเอง แต่เท้ายังแตะพื้น ผมใช้วิธีงอเข่า เอาพอให้คออึดอัด ได้ผล เธอเริ่มหันมามองผม
สักพัก ผมเริ่มหายใจไม่ออกจริงๆ คราวนี้เธอลืมตาโพลง เธอคงจะเห็นผมจริงๆแล้วล่ะ
เธอลงมาจากเก้าอี้ และยื่นหน้ามามองผมใกล้ๆ ผมยิ้มให้เธอ และบอกเธอในใจว่าผมชอบเธอ อยากเป็นเพื่อนกับเธอ เธอยิ้มตอบแล้วพูดว่า
ขอบคุณค่ะ
แต่หลังจากนั้นผมก็รู้สึกเหมือนตัวลอยหวืดขึ้น เท้าลอยสูงจากพื้น และมองเห็นปลายเชือกอีกด้านหนึ่งมีเธอยืนดึงอยู่ ก่อนจะได้ยินเสียงสุดท้ายที่ทำเอาขนหัวลุกก่อนหมดสติไป
เห็นมาตลอดแหละ แต่แกล้งมองไม่เห็นเอง ขอบคุณนะที่ชอบเรา แต่เราอยากไปจากที่นี่เสียที เลยต้องหาคนมาอยู่แทนไงล่ะ บ๊ายบายนะคะคนดี
เธอว่าพลางยิ้มแก้มป่องอย่างดีใจ